สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่กับช่องฉัตรชัย นุชเวชเหมือนเดิมนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Captain the Intelligence นะครับ ก็เป็นเกมแบบ สยองขวัญนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะมีฉากจัมป์สแกร์นะครับ ก็ผมขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อ๋อแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮ่าฮ่า อย่าให้ผมด่าผีกับไอ้ผู้เราพวกนี้นะครับ ก็เอาแล้วก็ไปลุยกันเลย นี่คือผู้สร้างเกมเลยนะฮะ มันก็น่ากลัวแหละครับ นั่นแหละครับ ทีม Fall 2 ก็ มันกลายเป็นความสยดสยองไปละ ไม่ควรน่ากลัวเลย โอ้โห เจอ Heavy นะฮะ ตานี้ตาแรกผมจะเจอกับ Heavy ไปก่อน เพราะว่าผมเป็น spy นะครับ เราต้องขโมยกระเป๋าจากอีกฝ่ายเนี่ยไปเก็บอีกทางอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ โอเค ไป play เกมกันเลยครับผม ไป ผมต้องระวังนะ เพราะว่า Heavy ตัวนี้มันประสาทสัมผัสไวมาก ไป วิ่ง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  ระวังดีๆนะครับ โอ้ยตัวนี้มันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะ
We have taken the enemy intelligence.
บอกว่า Heavy ไม่มาดักนะ บอกเลย อย่ามานะ
Success. We have secured the enemy intelligence.
ไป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  อุ้ยติดกำแพง
We have taken the enemy intelligence.
โอเค อุ้ยอุ้ย Heavy โอ้โหน่าจะ โอ้ตะกี้น่าจะอยู่ข้างหน้าแหละ เสียแค่ฟังก็รู้เรื่องละ
Success. We have secured the enemy intelligence.
โอ้โหกลับทางเก่าไม่ได้ด้วย โอ้ยอย่าเตะบอลนะ ถ้าเตะบอล Heavy รู้แน่ เอากลับไปทางเก่าอื่นไม่ได้แล้ว มีขวางทางมากั้นฮะ โอ้โห ก็ต้องอ้อมอยู่ดีอ่ะ เนี่ยเจอละ
We have taken the enemy intelligence.
โอ้ยติด เฮ้ยโอ้ Heavy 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 อย่าพี่ผมขอโทษ อุ้ย ถ้าดู Heavy นี้จบเลยนะ โอเคลงมาลงมาลงมา ไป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  โอเค
Success.
โอเคผ่านละ เฮ้ยรอด อ่ะคราวนี้ spy ไปเดินเจอข้างนอกแล้วฮะ นี่มันเหมือนเกมใน Garry's Mod เลยนะครับนี่ จะว่าไปเหมือนผมจะเห็นอะไรอยู่ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะ ผมเอาเมาส์วงเลยเนี่ย เห็นปะเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนเลย ไป ขอให้เราหา ถังน้ำมันเพื่อไปเติม รถนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า จะมี ด่านที่สองครับผมต้องระวังแค่ Soldier อย่างเดียว Soldier จะเร็วมาก ไม่น่ากว่า Heavy อีกอะด้วยซ้ำ
Medic!
ตัว E เรียก medic ได้นะ ต้องรอให้มันเข้าใกล้ผมตัวก่อน อย่ากดใกล้มากนะถ้าใกล้มากนี่มันเร็วขึ้นเลยนะ
Doctor!
โอ้ย เอากดผิด โอ้ ว่าแล้วไปกดผิดอีก โอ้ย กดระยะไกล โทษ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  โอเค ระวังดีๆ
Medic!
โอเค โอเค ไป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  มี cooldown อยู่นะ
Doctor!
ไปข้างล่างข้างล่าง ถังน้ำมันอยู่ข้างล่างฮะ ตามลูกศรไป แค่นี้ก็รู้ละ
Doctor!
เดี๋ยวไปข้างล่างฮะ เก็บเอา อันนี้ผมมี Soldier แล้วเมื่อกี้ เรียบร้อย วะขับรถชนเลย แค่ spy แค่นี้ก็หมดเลยสภาพ หมดเลยความ Soldier กับ spy กู เอาน้ำมันหมด ก็ต้องเดินข้ามถนนไปอีก โอเค turn อ๋อ ให้ไปเปิดไอ้เครื่องพลังงานครับ ก็ต้องระวังดีๆนะ โอเค ผมมี sniper ด้วยว่ะ ชิบหายละ ก็ต้องกดเดินดีๆ โอเค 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โห sniper ตะกี้ผมเห็น Pyro อยู่นะ อุ้ยเกือบ โอ้ ผมเกลียด sniper มากที่สุด กูก็ลืมไปว่าอย่าวิ่งแล้ววิ่งไปโดนชนเลยอะ เล่นใหม่แกอุตส่าห์เก็บ เกลือพลังงานมาให้ดีๆยังตายอีก โอเคระวังดีๆ เอาแล้ว โอเค ไปหยุด โอ้ถ้าวิ่งนี่ตายเลยนะนั่นน่ะ น่ากลัวเกิน ฮัลโหลอยู่ไหนวะน่ะ โอ้นี่ใจเจอแล้วเจอแล้ว รอมาก่อนเดี๋ยวรอมา โอ้โห ไอ้ฟังเสียงคำภาษาผู้โฆษณาก็น่ากลัวอยู่แล้ว เอาละมาเอาละ รอ โอเค ระวังระวัง โอเคผ่านละ ปิดประตู เดี๋ยวก็ไปเจอ ตัวอะไรวะนะ Medic เหรอทำไมเหมือนตาน่าจะเหมือน Medic กันแหละไม่ก็ Scout อะ ผมก็ไม่รู้นะ มันดู งงไปหมด ไป ให้ตาหาคีย์การ์ดฮะ อ่ะนะครับแล้วก็ไปเปิดประตู ระวังดีๆนะครับเพราะว่ามีมอแมนมา ฟ้องให้เรียกเหยื่อให้มาฆ่าเหยื่อตัวนี้เลยไอ้ spy เราเนี่ย เก็บมาก่อน เก็บทีละอันนะ นี่ไงพูดไปทางครับเจอ Medic เลย ตัวนี้มันชื่อ Medic นะ หมอแห่ง speed อุ้ย Scout Scout อุ้ย Scout ไม่มี Scout ก็น่ากลัว เอาแล้วมันฟ้องแล้ว มันฟ้องแล้ว ผมต้องรีบกลับ โอ้ย เสียง Scout อยู่แถวเนี้ย นี่ไง Scout จริงโอ้ยหมอก็มา Medic ก็มา เดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นใจเย็น Medic Scout ใจเย็นก่อน เอ้าโอ้ อุ้ยดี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 ที่มีทาง ไม่งั้นตายแน่ บอกไว้เลย โอ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ หมอมันนั่นอยู่ ฟังเสียงวะ ไปยัง ไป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  เอาคีย์การ์ดเอาคีย์การ์ดก่อน โอ้โคตรน่ากลัวเลย นี่คือเกม Capture the Intelligence ที่น่ากลัวที่สุดละ ได้มาละ3ละ ผมต้องไป อ้อมดีกว่าใช้ทางอ้อม นี่สเกล โอ้โห รอดไหมเนี่ยโอ้ไม่รอดเลยโอ้ นั่นแหละสภาพก็ต้อง เจออย่างนี้แหละไอ้พวก scout กับ medic อ่ะพวกเนี้ยมันจะดัก ทุกทางเลย โอ้ให้ตายเหอะพระเจ้า ติดกำแพงอีกแล้ว เก็บมา ดีมอแมน เสียง medic ต้องอยู่แถวเนี้ย medic ตัวโคตรน่ากลัวเลย เสียง scout หรือ medic ครับทำไมเสียงฝีเท้าดูเหมือน medic มากเลยวะ ได้ละ3หาไปเรื่อยๆฮะ ระวังแง่นั่นแหละไอ้ เนี่ยผมไม่ทันเขากูเจอ scout แล้ว เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งนะรอให้มันไปอ่ะ ตัวนี้เก็บไปแล้วโอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว รีบไปรีบไปรีบไป ผมว่าอ้อมเอาดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ เนี่ยเสียสกอร์แม่งต้องอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยหมอ medic ก็มาโอ้ย scout ก็มาอีก มึงเล่นสองทางเลยเหรอ โอ้ โห เล่นสองทางเลยข้างหลังกับข้างหน้าโอ้ย ตกใจเลย โอ้ นี่ไง medic มาอีกแล้ว อุ้ย medic ดักเลยอ่ะ โอ้แล้วไม่อ้อมเลยอ่ะ โอ้ทำไม medic ใจร้ายจังเลยอ่ะ หมออะไรดักทุกทางอะไรได้ขนาดนั้น โอเค เอาเก็บบัตรเก็บคีย์การ์ดแล้วนี่หว่า โอ้ แล้วจะไปเก็บเพิ่มอีกไหมเหรอ ไอ้สเกลโอ้โห อยากจะเอาละว่าได้อีกเนาะ แล้วผมก็ต้องเดินอ้อมใหม่อีกโอ้โหตายแล้ว โอ้ เอาละ โอ้ย เดี๋ยวหาทางอ้อมก่อน มันจะเสียเวลาการแค่อ้อมก็แค่นั้นแหละ ไม่อะไร เฮ้ย โอ้โหสองทางเลยเหรอ ทำไมเจอแต่สองทางเลยอ่ะ มึงโอ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะ ด่านนี้ไม่โคตรหัวร้อนเลย Medic มา ตะกี้ผมเห็น medic ครับตะกี้ โอ้โหตกใจ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไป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  โอ้ยสเกล อยู่ไหนวะ ว่าสเกลไม่ต้องอยู่ อุ้ย โอเค ฮ่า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 อะไรเรา ไม่เห็นจะขำเลย เจอ medic แล้ว ผมเห็น medic แล้วตะกี้ อ้อมเอาดีกว่า ได้มาแล้ว3ก็ต้องไปเก็บข้างบนก่อนดีกว่า ไปเอาข้างบนก่อน Medic วิตะกี้ medic เกือบนั่นมาหาผมแล้วตะกี้ ก็ต้องอ้อมไปเก็บอันนี้อีก ดูว่าไปยัง ไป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  เปิดประตูเปิดประตู โอ้ยรอ ปิดประตูอ่ะเดินลงไปละ น่าจะเป็นชั้นใต้ดินแล้วนะ อ่ะ หน้านี้คืออะไร โอ้ ต้องปิดเครื่องนี้ให้ หมดอีก ปิดเซิร์ฟเวอร์ทั้ง8อัน เพื่อให้ประตูทางออกเปิดโอเค ไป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  วิ่ง Engineer โอ้กูเจอ Engineer โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น วิ่งวิศวกรไม่เห็น อุ้ยสูงขาดด้วยเอาติดอะไรแล้วโอ้โหจะเดินติดอย่างเดียวเลย อืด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  โอ้ โหได้ อุตส่าห์เล่นดี ตกใจเลย แล้วมารอดักข้างล่างอีก เอาติดอะไรอ่ะโอ้ย เห็นพอดไป โอ้รอจูอย่างเดียวอะ ยังไงก็จูไม่ได้อีกอ่ะ มันจะเสียเวลาแค่ตรงนี้เนี่ยแหละ เกียรตินี้ก่อนเลย โอ้โห แดง บอกแล้วผมจู master น้อง Engineer ผมขอโทษผมจะปิดเครื่องเฉยๆ โอ้ แน่ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไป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 ออกเลยออกเลย มาละ สวย ไม่ skip อะผมจะดู cutscene ก่อนนะ เอาละ spy ไปเดินเจอกระเป๋าแล้วฮะ เดินไปละ โอเคคว้ามาเลย จุ๊บ อุ๊ย เอาแล้วมันมาแล้ว อีกเดียวบอก เอามานี่ ดึง อ้าว
What the hell?
อ่ะ อินเทอร์เน็ต ping หรือเปล่าฮะแผลละ
Yes! Oh, ho, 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 ho. Dancing! It is the forbidden dance! Ho, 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 ho. Yes!
เอาละคราวนี้มาเคาะประตูหน้าบ้านแล้ว มาเอาซะน่ากลัวเลยอ่ะอันเนี้ย โอ้ อ่ะ
Cheers!
Surprise! Happy birthday! Oh,
Happy birthday สปาย
my
น่ากินเค้กก็อร่อยเลยทีนี้
That is engineer!
Oh no.
ละตามหา engineer เลยทีนี้ โอ้โห ดูซะเสมือนจริงเลยทีนี้ โอ้โห พูดซะน่ากลัวเลยนะเราเนี่ย ถือว่าผ่านละสำเร็จแล้วของ การผ่าด่านทั้ง 5ด่านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะก็ผมขอจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันยาวนานเนาะก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปทางไหนก็โดนดักทุกทางเลยฮะทุกคน โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอไปแล้วสวัสดีครับ